เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะดีใจมากๆ 2 อย่างครับ คือมีของที่จะมารีวิวในวันนี้ใช่ไหมครับ2คือช่อง imochy เราไม่เคยได้ถ่ายมุมกว้างขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ อันนี้คือเหมือนแบบว่าจะได้ถ่ายแบบรีวิวจริงๆจังๆที่แบบว่ามุมกล้องคล้ายๆอย่างนี้ ถ้าใครติดตามผมมานานคุณจะเห็นเลยว่าช่องเราเนี่ยถ้าไม่มุมเฉียงบ้างก็แบบหน้าแม่งแบบเต็มเฟรมแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้ดูเป็นช่องรีวิวไอทีมากที่สุดแล้วนะครับก็คือผมมาถ่ายวิจัยนะครับแล้วก็พอดีว่าของมาส่งพอดีเลยเอามารีวิวนะครับที่บ้านคุณต่องนะครับผมอ่ะโอเคเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้ผมซื้อสินค้าชิ้นหนึ่งมานะครับก็คืออยากลองกับตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าเอ้ยมันเนี่ยใช้ดีไหมแล้วราคามันลดด้วยพอดีคือมันหลายอย่างมันเหมาะเจาะไม่ซื้อก็ไม่ได้แล้วปะนะครับก็คือผมซื้อเจ้าตัว Hoco 3 in 1 Magnetic Wireless Fast Charger โอ้โหชื่อยาวมากนะครับก็คือตัวนี้นี่เองอันนี้ก็คือขายอยู่ใน Shopee นะครับอันนี้คือผมซื้อจาก Shopee มานะแบรนด์ Hoco นี้เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าสามัญประจำบ้านจริงๆนะครับว่าเป็นแบรนด์ที่ขายอุปกรณ์ของชาร์จอะราคาถูกคุณภาพดีเนี่ยมานานมากแล้วแต่โอเคมันสู้พวกแบรนด์แบบ ZMI หรือว่าพวกแบรนด์ที่ราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่ามันเป็นราคาที่ย่อมเยาโอเคมันจับต้องได้มันไม่ได้อันตรายเหมือนแบบของเถื่อนนะครับมันอย่างน้อยมันก็มีมอกมันก็มีแบรนด์รับประกันนั่นนี่นะครับก็เอาง่ายว่าใช้แล้วไม่ระเบิดแน่นอนนะครับต้องย้ำว่าเป็น Hoco แท้ด้วยนะขนาดแบรนด์ Hoco นี่ราคาของแท้นะก็เอื้อมถึงอยู่แล้วนะยังมีแบบของเถื่อนที่ไปทำถูกกว่านั้นอีกอะคือแบบดูดีๆนะครับใน Shopee ว่ามันเป็น Hoco แท้หรือเปล่าเนาะเจ้าตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาก็คือว่าผมอะใช้ iPhone 13 Pro Max ใช่ไหมแล้วมันมี MagSafe นะครับคุณดูตรงกลางของคำว่า UAG มันจะเป็นวงกลมวงกลมใช่ไหมมันสามารถใช้เทคโนโลยี MagSafe ได้นะครับแล้วทีนี้บวกกับว่าผมอยากลองใช้ MagSafe ด้วยนะครับก่อนหน้านี้ผมใช้เป็น Wireless Charge แล้วก็ใช้เป็นสายชาร์จปกติทั่วไปนี่แหละนะครับเพราะมันเร็วดีแต่ทีนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนอนอะเราแบบเราไม่อยากเสียบตูดตรงนี้แล้วอะเสียบตูดตรงมือถืออะไรเงี้ยเราอยากแบบใช้เป็น Wireless Charge อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าบางทีเราก็อยากเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยแต่เราไม่อยากเสียบตูดก็เลยไปได้เป็น magnetic ตัวนี้มานะครับตอนแรกจะซื้อของ Apple เนี่ยก็รู้สึกว่าของ Apple แท้ๆเนี่ยมันแพงนะครับจากศูนย์เนี่ยมันแพงก็เลยลองหาแบรนด์ Third Party ดูว่าแบรนด์ไหนที่มันน่าซื้อบ้างนะครับ ZNI ก็ไม่ทำนะครับก็เลยเห็น Hoco ตัวนี้ผมซื้อมาใน Shopee นะครับราคา 455 บาทนะครับจากราคาเต็ม 990 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็น Shopee Mall จาก Hoco เลยนะครับแล้วก็ผมยังไม่ได้กดยอมรับสินค้าเขานะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาใช้ดูเผื่อมันแบบชาร์จไม่เข้าหรือว่าอะไรต้องเคลมสินค้าเนี่ยเราก็จะได้กดคืนสินค้าไปตรงนี้เลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่ม unbox แล้วก็ลองรีวิวกันดูเนาะด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเขียนครับว่าชาร์จได้สูงสุดเนี่ย15 วัตต์นะครับจากหน้ากล่องเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยโลโก้ทอง 15 วัตต์นะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้ง iPhone ทั้ง Apple Watch แล้วก็ทั้งตัวหูฟัง AirPods ด้วยนะครับเป็น AirPods Pro Gen 2 หรือว่าเป็น AirPods 3 ก็ได้นะครับที่รองรับการชาร์จแบบ MagSafe นั่นเองนะครับแล้วก็หน้ากล่องเนี่ยคือเขาบอกละเอียดตรงนี้ผมชอบมากนะครับก็คือบอกเลยว่า iPhone เนี่ยชาร์จได้ตั้งแต่ 5 วัตต์ 7.5 วัตต์ 10 วัตต์ 15 วัตต์ มีเขียนตรงกล่องเลยนะครับ แล้วก็สำหรับ Apple Watch เนี่ยได้ตั้งแต่ซีรีส์ 7 6 5 4 3 2 1 SE นะครับที่ไฟ 2.5 วัตต์นะครับแล้วก็ตัว AirPods เนี่ยก็ชาร์จได้ 5 วัตต์นะครับคือเขาเขียนแบบละเอียดมากอะนะครับเนี่ยตรงเนี้ย คือเขาเขียนละเอียดดีแบบบอกตรงแพ็กเกจชัดเจนเลยว่าชาร์จได้รุ่นอะไรบ้างชาร์จได้กี่วัตต์อะไรเงี้ยนะครับคือชอบมาก แล้วก็มีพวกมาตรฐานต่างๆ เรื่องการตัดไฟเรื่อง overload over voltage เยอะแยะนะครับเอาเป็นว่าเราไม่สนใจเราลองใช้จริงเลยดีกว่าแกะออกมามี2สีให้เลือกนะครับคือสีขาวกับสีดำแต่ว่าผมเลือกสีดำมานะครับก็ในแพ็กเกจไม่มีอะไรครับพลาสติกโง่ๆนะครับดูแบบราคา ถูกมากๆนะครับซึ่งมันก็ถูกจริงอะถ้าซื้อราคาลด 455 ก็ถือว่าโอเคนะกับ MagSafe อะคุณนะครับแล้วก็มีคู่มือหรือเปล่าใช่คู่มือมานะครับแผ่นบางๆ นะ ก็จริงๆก็ไม่ต้องใช้คู่มือก็ได้นะเพราะว่าการใช้ MagSafe มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับเราไปดูที่พระเอกของเราเลยดีกว่านะครับพระเอกของเรานะครับสายเนี่ยก็เป็นสายแบบ rubber ธรรมดานะครับไม่ได้เป็นสายถักแต่อย่างใดเนาะราคานี้นะครับถ้าสายถักเนี่ยมันก็จะเกินไปเนาะสายก็มีความยาวแบบยาวใช้ได้นะครับน่าจะประมาณ1เมตรได้มั้งเนี่ยน่าจะประมาณ1เมตรนะครับแล้วก็ปลายสายเป็น USB-C นะครับปลายสายเป็น USB-C ก็คือรองรับการชาร์จเร็วเนาะถ้ามันเป็น USB มันก็จะไม่ได้ชาร์จเร็วแบบ15 วัตต์นะครับตัวฐานของมันหน้าตาน้องจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือให้ดูเพจด้านหลังก่อนนะครับเพจด้านหลังก็จะสลัก Hoco ไว้แล้วก็ไม่ได้มี rubber กันหนืดแต่อย่างใดนะครับอันนี้คือแอบเสียดายเนาะน่าจะมีแบบ rubber กันหนืดแบบกันลื่นอะไรสักหน่อยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแบบติดลื่นๆเลยนะครับก็คือขูดแน่นอนนะครับเวลาเราเอาเคลื่อนเวลาเราหยิบโทรศัพท์เนี้ยนะครับเป็นประมาณนี้ส่วนด้านหน้าครับด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับด้านหน้าเป็นอย่างนี้แล้วก็มีโลโก้ตัว iPhone ตัวหูฟังตัว Apple Watch ตรงกลางนะครับเดี๋ยวเราลอง test แบบว่าเราลองติดก่อนแบบไม่ชาร์จนะครับว่าแม่เหล็กมันจะแน่นแค่ไหนเนาะ แม่เหล็กก็ถือว่าดูดแน่นครับโอ้ถือว่าโอ้โห โอ้ ไม่หลุด ไม่หลุดเลยเดี๋ยวลองไว้ก่อนไม่หลุดเลยแต่ว่าถ้าเขย่าหลุดแน่นะครับแต่แน่นมากแน่นสุดๆพูดได้แค่นี้เต็ม10ให้แน่น9เลยอันเนี้ยแน่นมากแน่นกว่าแบบ power bank ที่เป็นอย่างของ eLoop อย่างเงี้ยที่เป็น MagSafe อะแน่นกว่าแบบนั้นอีกนะครับคือสไลด์ยังไงก็แบบสมมติว่าผมสไลด์นะ ติด สไลด์ติดหมดนะครับ โอ้แม่เหล็กแน่นใช้ได้เว้ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับความแรงการดูดของแม่เหล็กเนี่ยขึ้นอยู่กับเคสของเราด้วยนะครับอย่างของผมผมใช้ UAG MagSafe แท้นะครับย้ำว่าแท้มันเลยดูดแน่นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อเคส MagSafe ตลาดนัดนะครับเคส MagSafe ราคา100กว่าบาทใน Shopee อะไรเงี้ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ดูดแรงเท่านี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับบางท่านใช้เคส MagSafe เนี่ยนะครับซื้อแบบตลาดนัดมาหรือซื้อของปลอมมาหรือแม่เหล็กไม่ดีเนี่ยนะครับซื้ออันนี้ไปใช้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันดูดไม่แน่นหรือมันหลุดง่ายนะครับไม่ได้เป็นที่แบรนด์ Hoco นะเป็นที่เคสของเรานะครับหรือถ้าเกิดบางคนเนี่ยไม่ได้ซื้อเคส MagSafe ใส่นะครับใช้เคสธรรมดาเนี่ยแล้วก็เอาเนี่ยติดเลยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แน่นเท่านะครับเวลาเราใส่เคสเนาะถ้าไม่ได้แบบเปลือยเคสแล้วใส่อะถ้าเปลือยเคสแล้วเอาเนี้ยติดกับตัว iPhone เลยมันก็แน่น มากๆนะครับเพราะว่ามันมีแม่เหล็กอยู่ด้านหลังตัว iPhone นะครับดังนั้นเนี่ยจะต้องใช้เคสที่มี MagSafe ที่มีแม่เหล็กตรงเคสดีๆด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าเปลือยเคสนะครับถ้าเปลือยเคสมันก็อาจจะไม่ได้แน่นเท่ากับใช้เคสแม่เหล็กช่วยนะครับเพราะว่าถ้าเราเปลือยเคสเนี่ยนะครับติดตัว MagSafe กับตัวเครื่องเลยมันก็จะได้แน่นประมาณหนึ่งแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสหลุดอยู่เราเลยจำเป็นที่ต้องใช้เคสที่มีแม่เหล็กดูดแรงๆเนี่ยมาช่วยนะครับมันก็จะได้แบบติดอย่างนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปเสียบใช้งานดูนะครับว่ามันจะขึ้นโลโก้ MagSafe หรือเปล่านะครับความเรียกว่านิดหน่อยละกันเป็นโรคจิตของผมแล้วกันก็คือว่าเวลาเราชาร์จด้วย MagSafe เนี่ยนะครับมันจะมีโลโก้ใหม่ขึ้นมาซึ่งผมชอบผมจะรู้สึกว่ามันรู้สึกพิเศษดีเว้ยนะครับเวลาชาร์จธรรมดามันก็แค่แบบว่าขึ้นว่าชาร์จใช่ไหมแบบตามปกติเวลาเราชาร์จ iPhone เนาะแต่ถ้าใช้ MagSafe เนี่ยมันจะมีโลโก้ขึ้นมาเดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราลองไปชาร์จดูก่อนซึ่งหัวชาร์จที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือต้องเป็นหัวชาร์จ USB-C ด้วยนะครับก็คือเป็นหัวชาร์จจากแบบตัว iPhone ปกติทั่วไปนี่แหละอันนี้ก็ใช้หัว iPhone ปกติทั่วไปเนาะนะครับต้องเป็นหัวชาร์จที่รองรับเทคโนโลยี PD ด้วยนะครับถ้าไม่รองรับมันก็ไม่ได้15 วัตต์นะโอเคเราลองเสียบนะครับปึ๊บ แล้วก็เอาสายนี้นะครับเสียบที่หัวชาร์จได้เลยปั๊บ เปิดไฟ นะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูว่าพอมันชาร์จแล้วมันเป็นยังไงนะครับปิดเคสปึ๊บผมจะชาร์จแล้วนะ1 2 3ปั๊บ นี่โอ้โห มาแล้วนะครับเห็นไหมสังเกตอะไรไหมเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง นี่โคตรเท่โคตรหล่อโคตรอันตรายนะครับตอนแรกเมื่อกี้เหมือนมันจะช้านิดนึงนะครับคือมันไม่ได้เสียบปึ๊กได้ปั๊บมันก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับให้กระแสไฟมันเข้าเนาะนะครับก็แค่นี้แหละนะครับนี่คือแบบนิดหน่อยที่ผมแบบว่ารู้สึกว่ามันเท่ดีนะครับก็แม่เหล็กแน่นดีสามารถใช้ไปแล้วก็เล่นไปได้แบบไม่หลุดเลยนะครับเผื่อบางคนเนาะแบบชอบแบบว่าเอ้ยแบตจะหมดแล้วหลังอาบน้ำเสร็จยังนอนไม่ได้เงี้ยก็จะเสียบชาร์จไปด้วยแล้วก็ดูอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของการเล่นไปชาร์จไปผมบอกหลายคลิปแล้วนะครับว่าถ้าเราไม่ได้เล่นจนเครื่องมันร้อนหนักมากเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีผลอะไรโดยตรงต่อแบตเตอรี่เนาะสามารถเล่นไปชาร์จไปได้นะครับแต่ว่าถ้าจะเล่นแบบจริงจังเลยเนี่ยนะครับเล่นเกมอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำว่าให้เล่นไปชาร์จไปเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเสื่อมไม่เสื่อมเนี่ยมันขึ้นอยู่ไม่กี่ปัจจัยนะครับก็เรื่องของความร้อนด้วยเรื่องของแรงดันไฟอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งโดยปัญหาหลักนะครับที่จะมีผลต่อแบตเตอรี่ก็คือว่าเรื่องของความร้อนนั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าแบบชาร์จเล่นโซเชียลดู TikTok ดู YouTube อะไรเงี้ยสามารถใช้ไปชาร์จไปได้นะครับส่วนเรื่องว่าชาร์จเร็วชาร์จช้าเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันสู้กับการเสียบสาย fast charge โดยตรงไม่ได้หรอกเนาะนะครับแต่ว่า 15 วัตต์นี่ก็ถือว่าชาร์จเร็วกว่า wireless charge ธรรมดาทั่วไปแล้วนะครับก็ถ้าให้เรียงลำดับก็จะเป็นจากชาร์จแบบจากสายปกติชาร์จจาก MagSafe แล้วก็ชาร์จจาก wireless charge นะครับก็จะเรียงความเร็วในการชาร์จประมาณนี้ซึ่งการมีอันนี้ไว้มันก็ดีตรงที่เฮ้ยเวลาเราแบบกลับบ้านมาเหนื่อยๆแล้วแบบอยากทิ้งตัวนอนแล้วนอนเลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องมาแบบเปิดไฟ หารูชาร์จนึกออกปะเวลาผมปิดไฟแล้วแบบจะชาร์จแบบแบตมือถือเงี้ยโอ้โหแบบเสียบไม่เข้าสักทีอะไรเงี้ยนึกออกไหมนะครับถ้ามันเป็น MagSafe เนี่ยก็คือเราแปะได้เลยนะครับแล้วแบบต่อให้ใช้ wireless charge อย่างปัจจุบันก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ wireless charge แล้วแบบวางไว้อย่างเงี้ยมันไม่ชาร์จให้หรือบางทีเราวางไว้แล้วมันขึ้นชาร์จแล้วแบบเราไปโดนนิดหน่อยเราไปสะกิดนิดหน่อยก่อนนอนเงี้ยมันไม่ชาร์จให้ตื่นเช้ามาแบตหมดนี่โอ้โหซวยเลยนะครับแล้ว iPhone เนี่ยมันไม่ได้ชาร์จเร็วเหมือน Android เนาะมันชาร์จตอนเช้าเนี่ยก็ได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับก็เลยถ้าแบบเนี้ยมันก็ดีกว่ามันเราแบบอ่ะสมมติว่าผมแบบอันนี้สมมติว่าเป็นพื้นนะครับวางไว้บนโต๊ะหรือบนพื้นเนี่ยแล้วผมแบบกลับบ้านมาวางปุ๊บ ชาร์จให้เลยอย่างเงี้ยนะครับมันจะแบบสะดวกมากกว่านะครับก็การชาร์จเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้แบบแปะปุ๊บชาร์จปั๊บนะครับมันก็จะแบบรอกระแสไฟเข้านิดนึงนะครับอ่ะดูอย่างเมื่อกี้นะครับตอนนี้คือผมถอดก่อนนะผมถอดก่อนนะครับแล้วก็ปิดผมจะปิดหน้าจอมือถือไว้แล้วก็อ่ะผมแปะนะ1 2มันก็ไม่ได้ช้านะครับมันไม่ได้ช้าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอ่ะการรีวิวประมาณนี้นะครับโดยรวมถ้าซื้อในราคา455 บาทคุ้มเกินคุ้ม100/10 ไปเลยนะครับกับคุณภาพวัสดุเรื่องของการชาร์จส่วนเรื่องความทนเราก็ต้องรอใช้ไปก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีอะไรอุบัติเหตุขึ้นมาเดี๋ยวผมอัปเดตคลิปมาให้แหละนะครับแต่ว่าตอนนี้คือโดยรวมให้คะแนนตอนนี้ก่อนเนี่ยผมให้มัน100เต็ม10ถ้าคุณได้ในราคา400กว่าบาทนะแต่ถ้าราคา990 บาทเต็มจำนวนนะผมก็มองว่าคุ้มค่าก็ยัง10เต็ม10อยู่เพราะว่าถ้าคุณไปซื้อของ Apple นะแบบของศูนย์นะมันราคาหลายร้อยนะคุณน่าจะเป็นพันด้วยซ้ำซึ่งอันเนี้ย990 บาทอย่างเงี้ยผมมองว่าคุ้มมากกับแบบความสะดวกสบายในชีวิตที่มันให้มาอะไรเงี้ยด้วยความเป็น MagSafe ด้วยนะครับต้องบอกก่อนว่า MagSafe เนี่ยมันมีตั้งแต่ iPhone 12 ซีรีส์ขึ้นมานะครับก็ 12 13 14เงี้ยใช้ได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นล่างๆลงมาเนี่ยก็จะใช้ MagSafe ไม่ได้นะครับแต่ว่าคุณก็มีวิธีการ adapt ใช้นะครับอย่างแฟนผมเนี่ยใช้ XS Max ใช่ไหมอยากใช้ MagSafe นะครับก็ซื้อเคสที่มันเป็นแม่เหล็ก MagSafe มานะครับแน่นอนมันชาร์จไม่ได้แบบเท่ากับรุ่นที่มันรองรับ MagSafe จริงๆแต่ว่ามันก็ชาร์จเป็น wireless charge max สุดของมันแล้วก็สามารถเล่นไปแล้วก็ชาร์จไปแบบนี้ได้เพราะมันมีแม่เหล็กตรงเคสอยู่นะครับก็สามารถไป adapt ใช้แบบนั้นได้เนาะโอเควันนี้ก็เอาไว้ที่เพียงนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช็อปนะครับเจ้าตัวนี้ที่ผมซื้อมาให้ใต้ข้างล่างเนาะเผื่อบางคนแบบอยากจะตามไปซื้อนะครับแล้วกลัวแบบจะโดนของปลอมของโกงอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใครอยากซื้อกดเข้าลิงก์แล้วอาจจะรอ7เดือน7 6เดือน6 8เดือน8อะไรก็แล้วแต่นะครับโอเคเอาไว้ในเรื่องนี้ครับใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆจากทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ